มูลนิธิครูทัศไนย_วรรณวงศ์ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาค ร่วมทำบุญ และร่วมกิจกรรม รวมพลคนรักป๋าทัศน์ครั้งที่ 3 สัญจรอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี กำหนดการจัดกิจกรรมวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้ เวลา 7 นาฬิกาออกเดินทางจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยรถบัส เวลา 9 นาฬิกาเดินทางถึงวัดบ้านหนองคู ตำบลโนนกาหลง อำเภอพิบูลมังสาหาร เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ถวายปัจจัย และมอบสิ่งของอุปกรณ์ที่วัดขาดแคลน กิจกรรมกวาดลานวัด กิจกรรมเก็บขยะ กิจกรรมล้างห้องน้ำ เวลา 10 นาฬิกา 45 นาที ออกเดินทางไปวัดบุพาราม ติดท้ายเขื่อนสิรินธร เวลา 11 นาฬิการ่วมถวายภัตตาหารเพล รับศีลรับพร เวลา 11 นาฬิกา 45 นาทีร่วมรับประทานอาหารโดยพร้อมเพรียงกัน เวลา 13 นาฬิกาออกเดินทางไปโรงเรียนบ้านโนนกาหลง เวลา 13 นาฬิกา 15 นาทีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียน ทาสีสนามวอลเลย์บอล เสาประตูฟุตบอล ปรับปรุงสนามกีฬา มอบอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การศึกษา เวลา 16 นาฬิกา การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรของเยาวชน ระหว่างทีมอุบลซิตี้อะคาเดมี่พบทีมโรงเรียนบ้านโนนกาหลง แข่งขันครึ่งละ 20 นาที พัก 10 นาที เวลา 17 นาฬิกา เดินทางกลับอำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยสวัสดิภาพ ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมและติดต่อบริจาคได้ที่คุณต้น โทรศัพท์ 099 204 4539 หรือทางเพจ Facebook มูลนิธิครูทัศไนย_วรรณวงศ์